อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เราอยู่ที่เขานะครับ เขา เราจะไปไหนกัน นี่ต้นไม้พันปีสีบูโด เราจะขึ้นไปดูหมอก แต่ว่าเรามาสายแล้ว หมอกจะมีไหม เราไปดูกัน แล้วเราไปดูกันว่าวิวข้างบนจะสวยขนาดไหน ไปดูกันนะคะ เรามาดูทางขึ้น จะเจออะไรบ้าง ดู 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 ต้นไม้ ว้าว ธรรมชาติบ้านเรา ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงน้ำตกไหมนะคะ เด็กๆ ไปไหนแล้ว วันนี้เด็กๆ ก็ขึ้น ได้ยินเสียง นี่ ทางขึ้น ก็จะมีสวนยาง สวนยางเขา สวนยาง ดู ดู ดูบันไดเขาทำมา นั่นไง เด็กๆ อยู่ข้างบน นั่น อีแม่นี่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ ในที่สุดก็มาถึงสักที ทะเลหมอกที่กะพ้อ Putih Afiq.
Weh, super tu dekat langit.
Banyak. Mami tak? อย่างน้อยเราก็มาถึงนะคะ สวยไหม ถ้าเรามาช้ากว่านี้จะได้เห็นเต็มๆ ดูเด็กๆ ดูเด็ก นี่ มาสักที ทะเลหมอก
Langit. Hau. Omok. Langit bebe. Nanti kat langit. Aku langit ada tak anu kamu tu. Langit banyak bawah ni hau. Hai, be, be. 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 Fak, fak.
วันนี้เราจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราพามาชมใหม่ วัสสลาม ลืม ยังมีน้ำตก น้ำตก น้ำตก ดู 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 เด็กๆ เล่น น้ำตก น้ำตก จะขึ้น จะขึ้น
Molek, duduk, duduk. นั่งลง นั่งลง
Beno licin, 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 beno licin. น้ำตก Fik, Fik, licin, licin, licin.
Fik, duduk.
ยังไม่จบ จบด้วยบรรยากาศแบบนี้ก่อนนะคะ